สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ ถล่มอย่างหนัก ในเมื่อกลุ่มก่อการร้ายฮามาสไม่ยอมปล่อยตัวประกันกองทัพอากาศอิสราเอลถล่มโจมตีตำแหน่งฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาเสียหายยับเยินและสามารถปลิดชีพแกนนำทางทหารของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสได้หลายคน และเครื่องบินรบเทพอิสราเอลถล่มโจมตีตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ในเลบานอนระเบิดแตกกระจายปลิดชีพกลุ่มก่อการร้ายได้หลายคนไปเกิดใหม่เรียบร้อย และตึงเครียดนักสหรัฐอเมริกาส่งฝูงบินรบเทพ B-2 ของกองทัพสหรัฐอเมริกาประจำการในตะวันออกกลางเพื่อเตรียมรับมือกับอิหร่านแล้ว เมื่อวันที่ 4 เมษายน 2568 มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายฮามาส Hezbollah อิหร่าน houthi และพันธมิตรรวมถึงการต่อสู้ของสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับโดยเหตุการณ์แรกยังคงเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลนะครับยังคงต่อสู้กับกลุ่มก่อการร้ายที่เป็นศัตรูของประเทศอิสราเอลอย่างต่อเนื่องทั้งฮามาส Hezbollah อิหร่าน houthi และพันธมิตรก็โดนอิสราเอลมาหมดแล้วนะครับเพื่อกำจัดภัยคุกคามจากกลุ่มก่อการร้ายเหล่านี้ไม่ให้มาโจมตีประเทศอิสราเอลได้และการโจมตีกลุ่มก่อการร้ายเหล่านี้ให้สิ้นซากไม่ให้มาเหิมเกริมมาทำร้ายประเทศอิสราเอลได้อีกโดยฉากการสู้รบแรกนี้เป็นฉากการสู้รบที่กองทัพอิสราเอลนะครับส่งเครื่องบินรบเทพถล่มโจมตีกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาต่อเนื่องในเมื่อกลุ่มก่อการร้ายฮามาสไม่ยอมปล่อยตัวประกันออกมาสักทีนะครับทำให้กองทัพอิสราเอลไม่มีทางเลือกนะครับก็เลยใช้ไม้แข็งและใช้อาวุธหนักถล่มโจมตีฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสอย่างต่อเนื่องใส่ไม่ยั้งแบบนี้นะครับเพื่อกดดันให้ฮามาสปล่อยตัวประกันออกมานะครับที่มีฉากการสู้รบที่กองทัพอากาศอิสราเอลนั้นได้ยิงระเบิดเจแดมที่มีน้ำหนักมากถึง 2,000 ปอนด์ถล่มโจมตีตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสนะครับที่กองทัพอิสราเอลและกลุ่มซินเบตได้ประกาศว่าได้โจมตีศูนย์บัญชาการของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในบริเวณภาคเหนือของฉนวนกาซาที่เมืองจาบาเลียส่งผลให้มีเจ้าหน้าที่ฮามาสอย่างน้อย 4 คนรวมถึงผู้ก่อการร้ายฮามาสที่เข้าร่วมในการโจมตีอิสราเอลเมื่อวันที่ 7 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมาเสียชีวิตคาที่นะครับซึ่งทางสื่อปาเลสไตน์รายงานว่าการโจมตีดังกล่าวนั้นได้โจมตีคลินิกของ UNRWA ว่าอย่างนั้นนะครับและทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 8 รายและตามการรายงานของกองทัพอิสราเอลผู้เสียชีวิตในการโจมตีดังกล่าวนั้นชื่อนายชาดี ดีอาฟเอลอาร์มฮามิดนะครับ ซึ่งเป็นสมาชิกกองพันอิสจาบาเลียของกลุ่มฮามาสซึ่งโจมตีอิสราเอลเมื่อวันที่ 7 ตุลาคม ปี 2023 และนอกจากนี้กองทัพอิสราเอลยังระบุด้วยว่าการโจมตีดังกล่าวได้สังหารนายโมฮัมเหม็ดซาลิฟสมาชิกกลไกความมั่นคงทั่วไปของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสซึ่งมีส่วนร่วมในวิธีปล่อยตัวอากัมเบอร์เกอร์ทหารที่เป็นตัวประกันนะครับรวมถึงโมฮัมเหม็ดฮานีอาติยาดาอูเจ้าที่ของฮามาสที่เป็นหน่วยงานยิงจรวดและปืนคกของฮามาสและนายโมฮัมเหม็ดอิสซามามุดอัสการีสมาชิกหน่วยยิงจรวดในกองพล ภาคเหนือของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสนะครับก็เสียชีวิตจากการโจมตีครั้งนี้นะครับตามที่กองทัพอิสราเอลรายงานไว้ตามภาพวิดีโอบางส่วนและโฉมหน้าที่กองทัพอิสราเอลรายงานไว้นะครับว่าสังหารใครบ้างทำงานนี้ก็ทำให้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสสูญเสียสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายอย่างต่อเนื่องนะครับในการที่สมาชิกเหล่านี้นะครับมีส่วนร่วมในการโจมตีประเทศอิสราเอลนะครับส่งผลให้กองทัพอิสราเอลหมายหัวไว้และนำมาสู่การโจมตีอย่างหนักหน่วงและรุนแรงและแม่นยำจนสามารถปิดชีพพวกเขาไปในที่สุดนะครับไปเกิดใหม่รายงานตัวกับมัจจุราชหรือยมบาลในนรกต่อไปอีกแล้วนะครับจากผลกรรมที่ตามสนองพวกเขาเองด้วยที่มาทำร้ายประเทศอิสราเอลก่อนช่วยไม่ได้สุดท้ายไหมทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองและให้การต่อมานะครับยังเป็นผลงานของกองทัพอากาศอิสราเอลนะครับที่งานนี้นอกจากถล่มกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาแล้วยังไปถล่มเพื่อนรักของเขานะครับก็คือกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ในเลบานอนนะครับที่งานนี้กองทัพอิสราเอลส่งเครื่องบินรบเทพไปถล่มโจมตีตำแหน่งอาคารแห่งหนึ่งนะครับที่ระบุว่าอยู่ในเขตดาราเมืองซิดอนทางตอนใต้ของเลบานอนจนส่งผลให้เสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีและมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย3รายนะครับซึ่งรวมถึงเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกลุ่ม Hezbollah รวมถึงฮามาสด้วยนะครับพี่น้องที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวงานนี้กองทัพอิสราเอลก็ตามกวาดล้างกลุ่มก่อการร้ายเหล่านี้อย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่ามาทำร้ายประเทศอิสราเอลจากการที่กลุ่มก่อการร้าย Hezbollah พยายามจะช่วยกลุ่มก่อการร้ายฮามาสนะครับมาเล่นงานอิสราเอลโดยการยิงจรวดมาโจมตีประเทศอิสราเอลทำให้กองทัพอิสราเอลก็ไม่มีทางเลือกนะครับจึงได้ส่งอาวุธหนักของพวกเขาที่ได้รับมอบและซื้อจากอเมริกานะครับถล่มโจมตีใส่ไม่ยั้งตำแหน่งฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ในเลบานอนจนทำให้เสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีตามภาพวิดีโอที่ปรากฏเลยนะครับและได้ส่งกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ไปเกิดใหม่รายงานตัวกับมัจจุราชหรือยมบาลในนรกต่อไปอีกแล้วนะครับจากผลกรรมที่ตามสนองพวกเขาเองด้วยที่อยู่ดีไม่ว่าดีมาทำร้ายประเทศอิสราเอลก่อนนะครับเพื่อช่วยฮามาสสุดท้ายก็ชะตาขาดแบบฮามาสนะครับถูกทัพอิสราเอลจัดหนักจัดเต็มอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าไปให้ทุกแก่ท่านก่อนทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและข่าวสุดท้ายนะครับเป็นข่าวความตึงเครียดของอิหร่านกับสหรัฐอเมริกานะครับที่งานนี้สหรัฐอเมริกาส่งเครื่องบินรบนะครับเสริมกำลังบริเวณตะวันออกกลางและเป็นเครื่องบินรบเทพรุ่น B-2 ด้วยนะครับพี่น้องที่คาดว่าถ้ามีเหตุการณ์ความขัดแย้งกับอิหร่านรุนแรงมากขึ้นอาจจะใช้เครื่องบินรบเหล่านี้โจมตีอิหร่านก็เป็นได้เหมือนกันนะครับที่ข่าวได้รายงานไว้ว่าสหรัฐอเมริกานะครับส่งเครื่องบินรบเทพเข้าไปเสริมขีดความสามารถของกองทัพสหรัฐในตะวันออกกลางระหว่างถล่มเยเมนนานกว่า2สัปดาห์และเพิ่มความตึงเครียดกับอิหร่านเพิ่มสูงขึ้นอย่างยิ่งซึ่งรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของสหรัฐนะครับได้ระบุว่าเสริมกำลังเครื่องบินรบเข้าไปเพิ่มเติมในตะวันออกกลางแถลงการไม่ได้ระบุนะครับว่าเป็นเครื่องบินรบชนิดใดและส่งไปที่ไหนกันแน่แต่อย่างไรก็ตามนะครับเจ้าที่สหรัฐกล่าวกับสำนักข่าวรอยเตอร์ว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมาหรือ ราวๆนั้นนะครับสหรัฐสั่งเครื่องย้ายเครื่องบินทิ้งระเบิด B-2 นะครับจำนวนถึง 6 ลำไปยังฐานทัพร่วมสหรัฐอังกฤษบนเกาะดิเอโกกาเซียในมหาสมุทรอินเดียซึ่งผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่านั่นเป็นการนำเครื่องบินรบ B-2 ซึ่งมีเทคโนโลยีล่องหนและสามารถติดตั้งระเบิดหนักสุดและอาวุธนิวเคลียร์ได้เข้าไปอยู่ในชัยภูมิที่เหมาะสมสำหรับปฏิบัติการในตะวันออกกลางหากอิหร่านหรือตัวแทนคุกคามบุคลากรหรือผลประโยชน์ของสหรัฐในภูมิภาคนี้สหรัฐก็จะปฏิบัติขั้นเด็ดขาดปกป้องประชาชนของเราโฆษกเพนทากอนระบุในถ้อยแถลงการนะครับซึ่งทางสำนักข่าวรอยเตอร์นะครับสอบถามไปยังกองบัญชาการยุทธศาสตร์สหรัฐแต่ไม่ได้ให้คำตอบนะครับถึงจำนวนเครื่องบินทิ้งระเบิด B-2 ที่ส่งไปยังเดียโกกาเซียกล่าวแต่เพียงว่าจะไม่ให้ความเห็นเรื่องการฝึกซ้อมหรือปฏิบัติการที่ใช้เครื่องบิน B-2 โดยทั้งนี้นะครับสหรัฐอเมริกานั้นมีอาวุธในตะวันออกกลางมากอยู่แล้วนะครับและเร็วๆนี้เรือบรรทุกเครื่องบิน2ลำก็จะมาถึงโดยก่อนหน้านี้นะครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานั้นประธานาธิบดี donaldtrump ขู่จะทิ้งระเบิดและเก็บภาษีรองหากอิหร่านไม่ทำตามข้อตกลงนิวเคลียร์กับรัฐบาลสหรัฐโดยสำหรับเครื่องบินทิ้งระเบิด B-2 นะครับแม้จะถูกใช้เพื่อโจมตีเป้าหมาย houthi ที่ฝังตัวอยู่ในเยเมนแต่ผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่กล่าวว่าการใช้เครื่องบินทิ้งระเบิดแบบล่องหนนั้นเกินความจำเป็นและเป้าหมายไม่ได้ฝังอยู่ลึกขนาดนั้นโดยเครื่องบินรบเทพ B-2 ของสหรัฐมีอุปกรณ์สำหรับบรรทุกระเบิดทรงพลังที่สุดของอเมริกานั่นก็คือ GBU 57 นะครับขนาด 30,000 ปอนด์ซึ่งผู้เชี่ยวชาญระบุว่าอาวุธดังกล่าวอาจนำไปใช้โจมตีโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านได้แต่ว่ากองทัพสหรัฐอเมริกานั้นมีเครื่องบินทิ้งระเบิด B-2 เพียง 20 ลำเท่านั้นจึงออกมาใช้งานไม่บ่อยนักซึ่งงานนี้กองทัพสหรัฐอเมริกาก็ขนมาในตะวันออกกลางถึง 6 ลำนะครับพี่น้องถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับอิหร่านก็อาจจะใช้เครื่องบินรบ B-2 ถล่มโจมตีอิหร่านเลยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับแต่ที่แน่มีการเตรียมพร้อมไว้สำหรับการสู้รบกับอิหร่านบ้างแล้วนะครับพี่น้องหากอิหร่านนั้นเหิมเกริมเกินไปที่อาจจะทำลายบุคลากรของสหรัฐหรือทรัพยากรของสหรัฐหรือผลประโยชน์ของสหรัฐในภูมิภาคนี้อาจจะได้เห็น B-2 ออกลงเล่นงานอิหร่านก็เป็นได้เหมือนกันนะครับก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อให้พลาดข่าวสารดีมาต่อไปขอบคุณมากครับ